โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ขอเสนอ รายงานผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2566 ตามเกณฑ์พิจารณาทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านโรงเรียน ด้านผู้บริหาร ด้านครู และด้านนักเรียน ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันเปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานโดย นางบุษราเรืองซ้อน ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสุมนาพงเทียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมทั้งคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาอีกจำนวน 18 คน ในปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 233 คน สภาพแวดล้อมของโรงเรียน สะอาด บรรยากาศร่มรื่น สวยงาม และน่าอยู่ มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ในการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ได้แก่ มีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์ จิตอาสา พอเพียง กตัญญู และความรับผิดชอบ โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านคุณธรรม มีการจัดทำวารสารเผยแพร่ทางช่องทางออนไลน์ โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายในโรงเรียน โรงเรียนกับหน่วยงานภายนอก และการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนา โรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2565 ระดับ C ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางมุสราเรืองซ้อนผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสมนาพงเทียนรองผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีความรู้ความเข้าใจในการขับเคลื่อนการบริหารงาน มีกระบวนการการบริหารงานที่เป็นระบบ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม นวัตกรรมในการบริหารงาน ด้านคุณธรรมที่มีกระบวนการการกำกับ ติดตาม นิเทศ ในการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.และมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาในด้านของคุณธรรม ผู้บริหารปฏิบัติงานให้เป็นไปตามคู่มือ แนวปฏิบัติโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ผู้บริหารบริหารด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม สามารถตรวจสอบได้ เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากองค์กรภายนอกมากมาย
ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีการออกแบบการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม มีการสร้างและจัดหาสื่อที่หลากหลายเพื่อใช้ในการเรียนการสอน วัดและประเมินผลด้านคุณธรรม เพื่อนำผลการประเมินไปใช้ปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนต่อไป ครูมีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมภายในโรงเรียน หน่วยงานภายนอกและองค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอชัดเจนเป็นรูปธรรม ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้แก่ รางวัลครูดีศรีเทพ
ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมตามตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เช่น เด็กจิ๋วแต่แจ๋วเข้าแถวเป็นระเบียบของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สนุกสนานกับงานห้องน้ำของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ม.3 คนดีมีจิตอาสาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนรู้จักโครงงานคุณธรรม และสามารถนำไปเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมได้ นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยผ่านเกณฑ์การประเมินคุณธรรมอัตลักษณ์ตามที่สถานศึกษากำหนด นักเรียนได้รับรางวัลศิลปหัตถกรรม ระดับชาติครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ภาคเหนือที่จังหวัดน่าน ได้แก่ รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 3 กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 และรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันวาดภาพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เป็นกิจกรรมที่มีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณธรรมจริยธรรม ต่อยอดให้กับผู้บริหารคณะครูและนักเรียน ได้มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนบนพื้นฐานคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม ให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สวัสดีค่ะ